สยามธุรกิจสวัสดีค่ะวันนี้คณะผู้บริหารภาคตะวันออกนะคะ
ครับสยามธุรกิจสวัสดีครับ
มาติดตาม สวนหินนี่ทุเรียนในสวนหินกับเจ้าของสวนแล้วค่ะ แนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะเฮียชื่อ
ครับผมก็เฮียสุครับที่จริงก็
ค่ะ
ผมคลิกกำสังครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้ควงคู่มากับคุณภรรยาสาวคนสวยชื่อ
ชื่อเจ๊รัตค่ะ
เจรัตถ้ามาทางเขตไม้รูด ใช่ไหมคะคลองใหญ่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าไปถามหาชื่อจริงอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่ถ้าบอกว่าเฮียสุเจรัตรู้เลย
รู้ค่ะ
เพราะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ในเขตของอำเภอคลองใหญ่ แล้วเห็นบอกว่าเป็นประธาน กลุ่ม
เกษตรแปลง
สปก
อ๋อสพก
แล้วก็แปลงใหญ่
แล้วก็แปลงใหญ่ด้วย เป็นประธานกี่กลุ่มคะเนี่ย
เป็นประธานก็ หลายกลุ่มฮะ <laughs> เยอะ
เออ ถึงว่าละสิ ถ้าเกิดว่าไปถามหาเนี่ย รู้เลยใช่ไหมเฮียสุกับเจรัตใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นทั้งประธานแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอคลองใหญ่
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเป็นเกษตรกรดีเด่นด้วย
ครับ
โอ้แล้วก็เอาเลยเอานะ เห็นเฮียเล่าให้ฟังว่าเอาทุเรียนเหรอคะไปประกวด ที่ที่ได้อันดับสามของภาคหรืออันดับสามของประเทศนะคะ
อันนี้คือประกวดเกษตรกรดีเด่น ฮะระดับภาค
ค่ะ ระดับภาค
เราได้ที่สาม
เราได้ที่สามนี
และและได้ที่ที่ที่หนึ่ง
่
ที่ครับ
ในจังหวัด
โอ้
ที่หนึ่งในจังหวัดฮะ
ที่หนึ่งจังหวัดตราดแต่ได้ที่สามของภาคเลยนะ
ครับ
ภาคมีทั้งหมดแปดจังหวัดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
ภาคตะวันออก
ภาคหนึ่งก็ มีเอ่อมีปลาจีนมี
เออสระแก้วจันทบุรีระยอง
ไม่ใช่ใช่ ครับ
นายก
ครับ
ตราด ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ชลบุรีฉะเชิงเทรานี่โอ้โหอยู่ในเขตของภาคตะวันออกทั้งหมดเลยอะ
โอเคแปดจังหวัด
แล้วเราได้ที่สาม โอ้จันทบุรีโดนข้ามมาเรียบร้อยแล้วกับระยองเนี่ย
ช่วงนั้นเราเป็นเป็นการส่งปีแรก
ค่ะ
เราคิดว่า
โอ้
เราคงมีโอกาสนะได้ ไอ้ขึ้นไประดับ
เดี๋ยวต้องส่งใหม่
ภาคระดับประเทศอะไรแล้วก็มีโอกาส
เดี๋ยวต้องส่งใหม่เพราะเรามีตัวช่วยเป็นสูตรสยามธุรกิจของเราแล้ว
นะ
แล้วเห็นเฮียบอกว่าแปลงนี้เจอในช่วงที่เริ่มต้นที่ว่าปลูกมาเนี่ยเป็นสวนหินทั้งหมดเลย
เป็นหินฮะเป็นหินเราก็เอ๊ะหินนี่เราก็
โอ้
คือ เรามีประสบการณ์นะเนาะว่าเราทำเป็นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
หินเราก็ปลูกได้
นี
ครับ
ไอ้ดิน่ ไอ้ดินที่ว่าไม่มีอะไรเลยเราก็ปลูกได้
โอ้
ดินแดงดินเหนียวดินลูกรังเราปลูกได้หมด
โอ้โห
ได้หมด
จากประสบการณ์สั่งสมมากว่า ยี่สิบ ปี
ครับเพราะเรารู้ไงฮะ
โอ้
ว่าจะทำควรจะทำอย่างแบบไหนยังไง
ค่ะ โอ้และที่สำคัญแปลงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย ดอกก็ออกเรียบร้อย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศของสวนสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะได้มาคุยกับเฮียกันเพิ่มเติมค่ะ กดได้เลยปิดได้เลย อือหือ นี่
อ๋อตาเราจะมองรู้นะมัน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 
ดอก สุดยอดอ่ะ
มันสั้นเนาะ การมันจะสั้นเนาะ
โอ้
ดูดิ
นี่พื้นที่แบบ สวยงามมาก นี่ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นพื้นที่ ปัญหาก็คือเป็นหิน แต่ว่านำผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเรามาช่วยดูแล นี่ใบก็ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งเข้มเลย ลองนิทิศ
ใบสวย
โอ้โห
ดูใบดู
สวยไหมดูต้นสมบูรณ์เนาะ
ดู ดูใบครับ
อืม
โอ้ใบเขียวใบหนาใบใหญ่เลยครับ
เป็นไง ใช่ เออ
โอ้ดอกเต็ม โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้
อืม
นี่ไงนี่ไง เขาเรียกว่าเทคนิควิธีการอะแต่ละคนมีไม่เหมือนกันแต่ตัวช่วยในการบำรุงเนี่ยดูเอามาฟื้นฟูดิน
ครับ เนี่ย
เนี่ยดินดูแบบดูดำดูร่วนซุยทางทางที่เจอปัญหาก็คือเป็นหินไง
เป็นหินนะที่เป็นหินหมดเลยนะเนี่ย
ในโอ้ที่เป็นหินนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะโอ้หินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่
เนี่ยดูหิน
เออ
มีหินเนี่ย
เป็นไงมั่งคะเจ๊สวนนี้มีแต่หิน
อันนี้สวนหิน
สวนหิน
สวนหิน อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรทั้งหมดเลยคะเนี่ย
ขนาดสวนหินนั่นไง
หมอนทองค่ะ
หมอนทองล้วน
ค่ะ
โอ้อายุเท่าไหร่อะคะเนี่ยสวนนี้
เอ๊ะประมาณกี่ปีเนี่ยถึงไว้ลูกปีแรกอะค่ะ
อ้าวเหรอคะก็ประมาณเท่าไหร่ห้าปี
ค่ะ
ห้าปี
ห้าปีหกปีค่ะ
ห้าปีหกปี โอ้ โอ้
ขนาดขนาดพื้นที่เป็นหินหินนั่นเนี่ย
เออขนาดพื้นที่เป็นหินยังงามเลยอะ
ไทย
อ้าวแล้วคะ ทำไมอะ
ไม่ได้เข้า เข้าไม่ทั่ว
อ๋อมีหลายสวนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเข้าไม่ทั่ว นี่สวนหินก็ยังให้ผลผลิตได้ โอ้โห ดูใบดูใบ
ไม่ได้ดู
โอ้โห
ไม่เคยเข้า
เลื่อมมากเนี่ยใช้สูตรสยามธุรกิจของเราเข้ามาฉีดพ่นบำรุง
โอ้นี่เขาอยากได้ใบแบบนี้กันเนี่ย
โอ้สู้แดดดีมากเลย
เนี่ยต้องเขียว
ช่วงนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงจ้ะอ้อมแม่ สี่โมงดูเนี่ย
สี่โมงเย็น
ใบเขาใหญ่สวยดำดีเลยดูดอกดิ
โอ้โห
โอ้บอก
เนี่ย ภูมิใจนำเสนอมากๆดอกก็ออกแล้วแล้วก็ตอนนี้ช่วงเวลาสี่โมงโดยปกติแล้วเนี่ยใบมันจะห่อห่อหรือเปล่าคะช่วงแดดแรงๆเนาะ แล้วช่วงนี้ฝนตกมั่งไหมคะที่ไม้รูด
ไม่ตกค่ะ
ไม่ตกเลย
ค่ะ
โอ้แล้วนี่ให้น้ำกี่วันครั้งอะคะเฮีย
ตอนนี้เว้น เว้นสองวันครั้ง
โอ้เว้นสองวันครั้ง โอ้แต่ดอกก็ออกเยอะมากแล้ว โอ้ต้องถือว่านี่สวยมากๆเลยเนี่ยตั้งแต่นำผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจมาใช้สภาพใบเป็นแบบนี้สภาพต้นเป็นแบบนี้เจ๊กับเฮียพอใจไหมคะ
เข้าใจ
นี่ เออ สภาพดินสภาพดินนี่ เนาะขนาดเป็นหินยังแบบโอเคมากเลยอะ โอ้สวนหินจริงๆ เออ นี่เดี๋ยวเราเอา เอ็ม ดี Cal ช่วยยืด ยืดช่อให้ยาวขึ้นนี่ขั้วก็จะยาวขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เหนียวหูพอสายพินเป็นไงดูใบ
สุดยอดเลยค่ะประธาน
โอ้
โอ้โหเนี่ย
เห็นใบสวยๆอย่างนี้ทุเรียนสวนนี้ของเฮียสุนี่ไม่ได้เป็นพันธุ์ดูใบนะคะแต่เป็นพันธุ์ดูดอกเพราะในทรงพุ่มเนี่ยดอกออกเพียบเลย นี่ เออ หยอกยาวแล้วอะ อันนี้จะได้ตัดอยู่ประมาณเดือนไหนอะคะนี่ตอนนี้เป็นมะเขือพวงอะคะเฮีย
ก็มีนาครับ
มีนา
ครับกลางมีนา
โอ้ ดูดิดินนิ่ม ฟูเลยอะ เนี่ย
เหยียบไปรู้สึกเลย
เออ นุ่ม โห แล้วเนี่ยดูความสวยงามแบบแต่ละต้นที่ใบเขาสู้แสงแดดอะค่ะพอ โอ้โห มั่นใจมากๆเป็นเงาเลยอะอืม
เงาเป็นมันเขียว
โอ้ ใช่ อันนี้กี่ปีนะคะเฮียทั้งสวน
ห้าปีครับปีห้า
อ๋อปีที่ห้าแล้วก็ไว้ลูกปีแรก
ครับ
โอ้ โหแต่ต้นดูสมบูรณ์มาก อันนี้ปลูกเองไหมคะหรือว่าซื้อ
ปลูกเองครับปลูกเองครับ
ปลูกเอง
ทำเองทำพันธุ์เอง
ทำพันธุ์เองด้วย
ครับ
โอ้เอ้าไหนเชิญชวนท่านผู้ชมเผื่อใครที่สนใจตอนนี้มีพันธุ์ขายบ้างไหมคะหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่ฮะต้องต้องเอามาซื้อพันธุ์ พันธุ์ทุเรียนมาทางใต้อะ
ค่ะ
ทุเรียนนกอ่ะ
อ๋อ
เพราะเขาจะมีภูมิต้านทานในตัว
ค่ะ
จะตายยาก
อ๋องั้นให้เป็นเคล็ดลับกับท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรมือใหม่อยากปลูกทุเรียนแล้วเจอปัญหาก็คือซื้อมาแล้วมันก็ตายซื้อมาแล้วมันก็ตายเฮียมีคำแนะนำยังไงมั่งคะ
ก็ เอามาปลูกก็เพาะใส่ถุงแล้วก็ เวลาแข็งแรงสัก ห้าเดือนแล้วก็นำมามาปลูก
ค่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำธรรมดาปกติ
ค่ะ อ๋อ
ห้าเดือนแล้วก็นำมามาปลูก
ค่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำธรรมดาปกติจนกระทั่งอายุเขาได้สักปีกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช้วิธีการติดตาข้าง
ติดตาข้างอืม คือที่สวนเนี่ยทำสไตล์นี้แล้วก็ทำทำอันนี้หมดเลย
เพราะพัน พันไม่เคยซื้อปลูกครับทำเองหมดเลยครับ
โอ้
อย่างน้อยเขาก็มีภูมิต้านทานระดับหนึ่ง
แสดง ค่ะ
ว่าโอกาสที่เขาจะเป็นโรคอ่ะค่อนข้างจะยาก
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคือฟังแบบนี้แล้วก็ยังไม่เข้าใจอยากจะมาขอคำแนะนำนี่สามารถที่จะมาได้ที่ไม้รูดใช่ไหมคะ
ได้ครับ
<laughs> ส่วนเฮียสุไม้รูดตำบลคลองใหญ่อำเภอ คลองใหญ่จังหวัดตราดเนี่ยพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำเพราะว่าตอนนี้ก็เจอปัญหาอย่างเช่นเกษตรกรมือใหม่เห็นราคาทุเรียนดีใช่ไหมคะเจ๊เชิญทางนี้นิดนึงจะได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรเราเฮียกำลังให้เคล็ดลับในเรื่องของใครที่อยากจะปลูกทุเรียนแล้วก็เจอปัญหาเรื่องต้นที่ไม่มีภูมิต้านทานใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือพันพันนกใช่ไหม
ครับ
พันนกนกอะไรอะคะ
เรียกพันธุ์ เป็นทุเรียนพันเม็ดนะครับ
พันเม็ดใต้อ่ะ
อ๋อ
นะฮะที่ว่าเราเราที่อยู่ข้างๆทางต้นสูงมันต้นยางอะไรเงี้ยลูกลูกเขาจะ
ค่ะ
ที่ค่ะที่ภาค
กลมๆฮะ
อ๋อ
ใต้อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุเรียนพื้นเมือง
ทนทนต่อโลก
ใช่ค่ะ
จะ
ทุเรียนทุเรียนพื้นเมืองของใต้
ค่ะ
นะฮะมันทน
อืม
มีความแข็งแรงมี
แล้วเฮียมีทั้งหมดกี่ต้นเบ็ดเสร็จจบของส่วนตัวเองเนี่ย
ทั้งหมดก็ ที่ของเก่าด้วยหรือว่าของของที่ทำใหม่
ค่ะ ของที่ที่ทำติดตาเองทั้งหมดน่ะ
ของเก่าก็ที่ไม่ได้ทำมันก็ที่ทำติดตาเองก็ประมาณสองพันต้นครับที่ทำ
โอ้โห
ครับนอกนั้นก็เป็นของเก่า
สองพันต้น
ครับ
เออใช้สูตรนี้มา
ใช้อย่างนี้หมดเลยแปลงใหม่ขึ้นก็ ใช้แบบนี้หมดเลยไม่เคยซื้อพันธุ์ฮะ
โอ้ เนี่ย โอ้ประหยัดด้วยใช่ไหมคะ
เพราะไป ไปพูดที่ไหนร้านขายของชำไม่ค่อยชอบหน้าฮะ
<laughs> ไม่ยอมซื้อ
ครับ
เออนี่การันตีด้วยต้นที่แบบว่าโอ้สมบูรณ์มากๆจริงๆอะค่ะแค่ห้าปีนี้โอ้โหสูงสูงแบบว่ามากมายเนาะท่วมหัวเลยอะโอ้โหแล้วใบนะทั้งเข้มทั้งยาวทั้งใหญ่ นี่ใช้สูตรสยามธุรกิจของเราในการบำรุงแล้วก็เทคนิคอะเป็นของส่วนตัวที่ที่ทำมา
ครับ
ตลอดระยะเวลาประสบการณ์กี่ปีนะคะเฮียบอกเขาสิ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี <laughs> นี่เห็นไหมมั่นใจมากๆเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพกันสักนิดนึงค่ะ อืม นี่บรรยากาศท้องฟ้าแบบสดใสมากอากาศเป็นใจ แดดก็จะร้อนๆนิดนึงแต่ว่า แต่ก็ได้อยู่ใช่ไหมรองนิชิต นี่จริงๆนะเนี่ยเป็นสวนหินจริงๆแบบเป็นเหมือนกับเป็นร่องน้ำตกอะไรประมาณนี้เลยอะ
อันนี้
แต่ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะเนี่ยสู่สยามธุรกิจของเรา
เหมือนกับอยู่บนเขาเลยนะมันเป็นหินหมดเลย
อู้
ผมมาเห็นที่แรกผมก็คิดว่าสวนหินเขาจะปลูกทุเรียนขึ้นได้ยังไง
เขาเรียกว่าเจ้าของมีประสบการณ์
ครับเขามีประสบการณ์
มีความสามารถเก่งแล้ว
มีความรู้เก่ง
พอมาเจอตัวช่วยอย่างสยามธุรกิจเป็นไง
ครับโอ้โหทำให้ได้ผลดีแล้วทำให้ดินร่วนดินซุยดิน้นิ่มนะครับเนี่ย
ได้ผลดีเลย โอ จริงจริงจริง
จากดินลูกรังดินเป็นหิน
นี่โอ้โหแล้วดูเนี่ยสู้แดดมาก
ดูใบครับ ใบสวยมาก
โดยปกติ บ่ายบ่ายอย่างเงี้ยเนาะ
ใบมันจะสลดมันจะม้วนแล้วจะเหี่ยว
โอ้ จะโหโหกันแบบ
ครับแต่ดูใบของสยามธุรกิจโอ้โห
เออ กันแบบว่าคายน้ำ
ครับ
แต่พอมาเจอสู่สยามธุรกิจของเราสู้แดดต้นเลย อืม
เราไม่ได้ เราไม่ต้องแก่ฮะเราไม่แก่เราไม่ไม่ทำ
โอ้โห ค่ะ
คนไหนทำแล้วอาศัย
โอ้โห
ธรรมชาติเนี่ยยก
โอ้
แก้ไปเป็น
ค่ะโอ้หินอะ
คือหินเนี่ยมองปั๊บเดียวก็เราจะรู้เราจะทำยังไงยังไงเราต้องแก้ธรรมชาติให้หมด
ค่ะ
สภาพแวดล้อมต่างๆเราจะแก้ให้หมด
โอ้
เราทำได้หมด
ค่ะ
แต่คนไหนที่ว่า ทำตามธรรมชาติที่มันอยู่เนี่ย ไม่ไม่สำเร็จฮะ
ครับ
อืม
คือแก้มันไม่ถูกทาง
เขาแก้ไม่ถูก
ค่ะ
เออ
เออเออ
เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ธรรมชาติก่อนถึงเราเราจะประสบความสำเร็จ
ครับ
จี เอ ไปยืดขั้ว
ค่ะ ค่ะ
ผลสุดท้ายหลังดอกบาน ก็เอาไอ้แพ็คโคไปใส่อีก
ค่ะ
เพื่อหวังให้เป็นติดดีใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วสองตัวเนี่ย
ค่ะ
มันทำงานที่ว่า สวนทางกัน
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกนึงจะเอา จี เอ หรือจะเอา แพ็คโค
ค่ะ
นะ จี เอ ก็ การทำทุเรียนส่งออกเนี่ย คือเราเราจะไม่แนะนำ
ค่ะ เพราะ
มันมันแค่ ยังไงฮะตามหลักความจริงแล้วทุเรียนเนี่ยเวลาลงกล่องเนี่ย
ค่ะ
เขาจะตัดขั้วออก
ตัดขั้วออกไม่ต้องการขั้วยาวอืม
เราไม่ได้ขายขั้ว เราขายลูกขายรูปทรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นว่าการใช้ จี เอ เนี่ยไม่ได้เกิดผลอะไรเลยที่จะทำให้ลูกทรงสวย
อ
นะฮะ
ื
ไม่ใช่ทำให้ขั้ว
มยืด
ฮะ
ยืดอย่างเดียว
จิ๊บเนี่ยเหรอคะ
มีแต่การไปลดเมล็ดภายในผลซะอีก
อ้าว มันมีผลข้างเคียงด้วย
ฮะ มีผลครับ
อืม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
ไม่จำเป็นต้องใช้ฮะใช้ปุ๋ย
โอ้ สู่สยามธุรกิจของเราเนี่ยแหละ
รดน้ำ ครับใช้ปุ๋ยใช้ธาตุอาหารเนี่ยก็ตามปกติครับ
<laughs> จริงๆ อันเนี้ยเรื่องจริง โอ้ แสดงว่าบางครั้งก็ขาดความรู้ไป
ครับ
ในส่วนของเกษตรกรบางรายที่โอ้ก็ต้องไปเสียเงินซื้อ จี เอ มาเพิ่ม ใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่
ครับ
โอ้ แล้วสารแพคโคล่ะคะเฮียได้ได้แบ่งปันสักนิดนึงเกี่ยวกับสารแพคโค
สารแพคโคเนี่ยคือเป็น
สาเหตุที่ส่วนใหญ่เกษตรกรเขาฉีดกันเพราะอะไร
เพราะว่าเพื่อจะไปยับยั้ง
ค่ะ
ยับยั้ง จี เอ หรือว่าเออคือยังไงฮอร์โมน
ค่ะ
ตัวเนี้ยที่ทำให้ทุเรียนไม่ออกดอกเนี่ย
อ๋อ
พอใส่ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปเนี่ยแพคโคเข้าไปเนี่ยเขาจะไปบล็อกฮะบล็อกส่วนยอด
ค่ะ ค่ะ อ๋อบล็อกส่วนยอดไม่ให้ยอดเดินที่เขาว่ากันน่ะเหรอคะ
ยอด ครับยอดไม่เดิน
อือ
นะแล้วรากก็รากเริ่มเป็นปม
อ๋อ
เพราะไอ้ปลายยอดเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับปลายราก
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ทีนี้ว่าสารตัวเนี้ยคือต่างประเทศเนี่ยเขาเขาใช้เพื่อการเพิ่มผลผลิตนะฮะแต่เขาไม่ใช้เพื่อการออกก่อนฤดูนะฮะทีนี้เกษตรกรที่นำมาใช้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้จักคุณแต่ไม่รู้จักโทษเรียนผูกแต่ไม่ได้เรียนแก้
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาจะทำหน้าที่คือเขาจะบล็อกหมดเลย
ค่ะบล็อก
บล็อกการเจริญเติบโตทุกสิ่งอย่างภายในต้น
อ๋อ ค่ะ
เมื่อยอดเนี่ย จี เอ ไม่นำไปไปยอดไม่มี จี เอ แล้วเนี่ยไม่มีจิ๊บแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเริ่มอาหารที่เขาเริ่มเริ่มสังเคราะห์ได้เนี่ยเขาจะไปไหนล่ะ
ค่ะ
เขาจะมาเก็บไว้รากก็ขยายไม่ได้
อืม
ก็ต้องไปเก็บไว้ต้นก็ขยายไม่ได้ต้องเก็บเก็บไว้ตามท้องกิ่ง
ค่ะ อ๋อ
ตามลำต้นบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพียงแต่ว่ากระทบแรงอันสั้นแค่สองวันสามวันเขาก็จะทะลุมาเป็นดอก
ค่ะ อ๋อ
ครับหลักการเท่านี้เองครับ
ค่ะเออแต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้
ได้ครับ
ตามธรรมชาติ
ถ้าเราเข้าใจฮะ
ค่ะ
ก็สารแพคโคเนี่ยจะมีบทบาทในการใช้ร่วมกับพืชเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อ๋อ
มันไม่ใช่อาหารเสริมของพืชไม่ใช่ตัวทำให้พืชออกดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นตัวยับยั้ง
อืม ค่ะ
ตัวยับยั้งครับ
โอ้ โอ้ยับยั้งไม่ให้ยอดเดิน
ไม่ให้พืชใช้อาหาร
ค่ะ
เมื่อพืชไม่ใช้อาหารสงเคราะห์ได้เปลี่ยนเป็นพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเก็บไว้ในต้น
ค่ะ
รออยู่แล้วล่ะรอที่ว่าจะทะลุออกมา
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ ก็เรียกได้ว่ามันก็มีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นการจะใช้ได้ว่ามันก็มีที่มาที่ไป
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นการจะใช้สารในแต่ละอย่าง
ใช่ฮะ
ถ้าไม่ทำไปตามธรรมชาติก็ต้องศึกษาให้ดี ในเรื่องของผลข้างเคียงเหมือนที่เฮียบอก
ครับ
เรียนผูกแต่ไม่เรียนแก้
เพราะฉะนั้นเราเรา เราตีเราเข้าใจพืชแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องเคมีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรามาปรุงแต่งก็ได้
โอ้ ค่ะ
ว่าเราจะเราจะใช้ขนาดไหนใช้ยังไง
ค่ะ ค่ะ และอย่างที่เฮียเปลี่ยนเพิ่มเติมมาใช้สูตรสยามธุรกิจของเราดูแลในแต่ละสวนเนี่ยเฮียมั่นใจไหมคะในส่วนของสยามธุรกิจของเรา
ก็เขาเป็นอินทรีย์ฮะ
ค่ะ
เขาเป็นเป็น เป็นปุ๋ยที่ว่า ทำให้โครงสร้างของดินเนี่ย
ค่ะ
ดีดีขึ้นมาก
ค่ะ
ฮะแล้วก็เป็น ส่วนฮอร์โมน
ค่ะ
ฮอร์โมนหรือว่าอาหารเสริมของเขาเนี่ย
ค่ะปุ๋ยน้ำอาหารเสริมพืช
ครับ มันเป็นนวัตกรรมใหม่
ค่ะ
นะฮะ
ที่พอเอามาใช้แล้วรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง
ที่ว่า ครับพืชจะเขาจะ
อืม
มีภูมิต้านทานแล้วก็แข็งแรงไม่ค่อยเป็นโรค
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่ามั่นใจมากๆทั้งหมดกว่าตอนนี้สามพันกว่าต้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
กี่แปลงคะทั้งหมด
ทั้งหมด เดี๋ยวครับ ประมาณแปดแปลงฮะ
แปด
ดูแลอยู่
แปดแปลงสามพันกว่าต้นแต่แว่วๆว่าจะซื้อเพิ่มอีกหลายแปลงอยู่
ครับ
<laughs> นี่เขาเรียกว่าธรรมชาตินะต้องบอกว่าเสียงเสียงอะไรนะจักจั่นรีดริ่งเรไรเนี่ยเริ่มร้องกันละงมแล้วตอนนี้สี่โมงกว่าเองอะแต่แดดก็ยังเหมือนแรงอยู่เลย
ครับ
โอ้เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักนิดนึงในส่วนของบรรยากาศคึกคักมากตอนนี้
ระบบนิเวศ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็เดินกันมานะบรรยากาศที่ให้ทุกท่านได้เห็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวนทุเรียนต้นทุเรียนที่ออกดอกเรียบร้อยแล้วก็บริเวณลานหินที่พื้นที่ทั้งหมดส่วนนี้กี่ไร่อะคะเนี่ย
สิบสองไร่ฮะ
สิบสองไร่แล้วเป็นหินแบบนี้ทั้งหมดเลยอะ
ครับผม
เท่าที่เราเดินชมกันไปแล้วเห็นบอกว่าต่อไปจะจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะพื้นที่ ให้ให้
ให้
เป็นร่องเนาะเป็น
อะไรนะ
มีการทำงานง่ายขึ้น
ร่อง
ให้มีการทำงานง่ายขึ้น
คือใช้ ครับคือใช้เครื่องจักรกลเข้าได้
โอ้ โอ้ก็หมายถึงว่าจะเอาแบบอย่างเช่นถ้าจะเอาแอร์บัสมาพ่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับวางแผนนี้แล้วครับ
วางแผนไว้แล้ว
ค่ะ
โอ้ตามร่องเนี่ยเหรอคะเจ๊
ครับ
ใช่ค่ะ
อือแล้วก็จะเอาแบบหินออกใช่ไหมคะ
ครับเคลียร์หิน
โอ้อย่างนี้ก็ลงทุนเยอะสิ
ครับ มันก็มันก็คุ้มฮะ
<laughs> ไม่ราคาทุเรียนขนาดนี้แล้วยังไงก็ ไม่ยากหรอกใช่ไหมคะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่ต้องบอกว่ามาครั้งนี้ที่สวนเฮียกับเจ๊เนี่ยเป็นครั้งที่สอง แต่ต้องมาถึงแปดครั้งถึงจะครบทั้งหมดแปดแปลง
แปดแปลง
สามพันกว่าต้นนะอยากจะมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าบรรยากาศนะในสวนเนี่ยที่เห็นต้นไม้โอ้โหแบบออกดอกออกผลได้สมบูรณ์ขนาดเนี้ยถามเจ๊ก่อนมั่นใจไหมคะกับสยามธุรกิจของเรา
มั่นใจค่ะ
มั่นใจมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะต้องขอบคุณเฮียกับเจ๊มากเลยที่ไว้วางใจนะคะให้สยามธุรกิจของเราได้มาช่วยเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งทางเลือกของคนเกษตรกรยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้มีทั้งในส่วนของนวัตกรรมการผลิตที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรทำง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้และพร้อมกันนั้นยังจะได้ช่วยให้เจ๊สวยขึ้นด้วยดีไหมคะ
ดี
<laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทั้งหมดขอตัวลากันไปก่อนนะคะวันหน้าจะมาเก็บภาพให้ชมอีกสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
ครับสยามธุรกิจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ